เขามาเบิ่งจกลงสาของอันป้าของน้องนะ มันดึงง่ายคือของเพิ่นบ่วะ นี่คือผับคือผือเลยพี่น้อง พอลาวลงมาเด้อพี่น้องเด้อ อี อี อู้ <laughs> พอง่ายๆ เลยบาดนี้ อุ้ย พอละบาดนี้ไหลอวบๆ เอ้ย นี่ต้นอ่อนๆ นี่มันจะเป็นจั่งใดพี่น้อง ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว แต่ว่าอันยอดอ่อนเพิ่นนี่มันไหลใหญ่ ไหลสิมีบ่เนาะ โอ้ ไหลเพิ่นเนาะก็ออก นี่ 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 ต้องรอให้เพิ่น อู้ <laughs> อีพ่ออีแม่อีหยังเลยนี่ อู้ พ่ออีแม่ <laughs> เพิ่นได้อีหยังมานี่พี่น้อง อู้ มาทั้งลำเลย ได้ทั้งหัว อุ้ย นี่ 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 อุ้ย ขึ้นมาไง เอ้ย อุ้ย ตัวไหนเป็นตัวไหนวะ มันมีอัน โอ้ย ทางไหลขาด พี่น้อง พี่น้อง อุ้ย ไหล ไหล ไหลขาด ไหลขาด ดึงเด้อ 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 พี่น้อง มานำกัน วู้ โอ้ย โอ้ย นี่แม่ จั่งแม่นไหลบัวที่ต้องการ เก็บ มาแล้ว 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 โอ้ย ไหล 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 พี่น้อง โอ้ย ยอดหัก มันกำลัง บ่เคยได้ดีสักอัน อุ้ย ทั้งหัวทั้งไหลบาดนี้ ปื๊ด โอ้ มันลงไปจังได๋วะ แน่นอิ่งติ่งอยู่พี่น้อง โอ้ โอ้ย ไหลออกมาก่อน โอ้ โอ้ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย หยอดไหล โอ้ย ถึงบ่พี่น้อง เอ้า โอ้ย ก็ถึงไวโพด บัดเพิ่นสิพ้อง่ายๆ ก็งงง่ายๆ เลยพี่น้อง นี่ขึ้นมาแล้ว มีบ่เนาะนี่ นี่ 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 โอ้ย นี่ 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 บัดเพิ่นสิง่าย บางคันนี้ดึงพรวดแบบง่ายเด้พี่น้อง ฟึบ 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 มีไหลหรือเปล่า โอ้ย <laughs> กำลังสิชมพูอองตอง เอาก่อน บ่ขึ้น ขึ้นแล้ว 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 มีไหม โอ้ กำลังยาวอยู่เนาะ โอ้ย จรวด จรวดตอร์ปิโด เพิ่นคือเพิ่นว่า กวบ อ่ะ เสียบไว้อีกทีหนึ่ง โอ้ย ใหญ่ ดึงลอยลาย ลอยลายมา ดึงลอยลายมาเลยพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ดู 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 โอ้ย โอ้ย ป๊าด ไหลใหญ่สุด โอ้ย พี่น้อง เอาง่ายพร้อม โอ้ย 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 มาแล้ว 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 มาพี่น้อง โอ้ โอ้ย เบ็ดยาว มีสองไหลพี่น้อง มีไหลน้อยหนึ่ง โอ้ย โอ้ย ดึง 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 ดึงขึ้นมา โอ้ย ใช่ว่าไหลยังวะ โอ้ ไหลบ่ยาวปานใดพี่น้อง น้องว่าใหญ่ใหญ่ แต่ว่าไหลบ่ยาวปานใดเลย เด้อ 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 โอ้ย เบิ่ง บทเพิ่นสิง่ายก็ง่ายง่ายเด้อพี่น้อง จักทางใดเป็นไหล จักทางใดเป็นอันนี้ ดึงมาแล้วพี่น้อง บ่แม่น โอ้ย โอ้ย สีชมพู โอ้ย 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 พี่น้อง